เธอมาอีกแล้ว ได้เวลามาอีกแล้วจ้า ลมมาก่อนนะคะทุกคน เมฆกำลังตามมาจ้ะ นี่ค่ะมืดหมดแล้วนะคะ ฝั่งตะวันออกมืดตื้อเลย คุณหนาลม ฟังเสียงลมค่ะทุกคนดูใบไม้นะคะ ดูต้นยางนะ ยอดยางนะคะทุกคน นี่ค่ะ นะจ๊ะ โอ้ ทางทิศเหนือก็เมฆก้อนเบ้อเร่อเลยนี่ นะคะ มืดมาแล้วค่ะ นะจ๊ะ มากับลมเลยค่ะ นี่ นะ มากับลมเลย นะคะ มืดหมดแล้วค่ะ ตกหรือเปล่าเนาะ จะตกไหมเนาะ วันนี้นะคะ วัน อู้มานั่นนั่นนั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเสียงลมมาแต่ไกลเลยค่ะทุกคน ได้ยินเสียงลมไหม เสียงลมวู้วู้วู้มาแต่ไกลนะคะ กำลังเดินทางมาลม โอ้โห มาแล้ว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  มาแล้ว เสียงลมค่ะทุกคนดูเสียงลม โอ้โห มาแล้วมาแล้ว โน่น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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาถึงแล้วลมมาถึงแล้วว้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้วลมมาแล้ว มาถึงแล้วลม ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย จะตกไหมเนาะมืดมาอีกแล้วค่ะ